สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องโมอสุภาพสุข,สขนอีกตึมเซนเก่าเซนเคยเนาะการมือนี้เนาะพี่น้องเนาะข้าพเจ้ากามีคอนเทนต์ตัวหนึ่งชิมาเฮ็ดในมือนี้ก็คืออ่าชิมาทดสอบภาษาไทยของข้าพเจ้าเองเนาะพี่น้องเนาะว่าอ่าการเว้าการอาร่านการเขียนของข้าพเจ้านี่เป็นแบบใดคืออ่าในช่วงก่อนหน้านี้เนาะมีเอฟซีเลยๆ ใชคนขอเขามาแต่ว่าข้าพเจ้ายังบ่เคยเว้าภาษาไทยออกกล่องยังบ่อเคยเขียนบ่เคยอ่านมายังออกกล่องในซ่องเฮานี่จักเทื่อเ,อเอนาะพี่น้องเนาะมื้อนี่ก็เลยว่าิมาลองทดสอบกันเบิ่พี่น้องว่าข้าพเจ้าิอ่เว้าภาษาไทยได้ในระดับใดแล้วก็อ่านภาษาไทยได้ในระดับใดแล้วก็เขียนภาษาไทยได้ในระดับใดเนานะก็ สาเหตุที่ว่าเขาเลือกเป็นภาษาไทยนาะพี่น้องอก,กะเนื่องจากว่า,าในช่องของเขาเนาะทานผู้ติดตามส่วนใหญ่ก็คือเป็นพ่อแม่พี่น้องฟังประเทศไทยนอก็เลยว่าเลือกเป็นภาษาไทยขึ้นมาเหตุเป็นคอนเทนต์ตัวนี้เนาะแลกะการในคลิปนี้นาะพี่น้องนอะข้าพระเจ้ามีอย่างหนึ่งที่อยากจะขอก็คือขอให้ทุกคนนะยาพากันดราม่านาะพี่น้องนอนะเชิงคลิปนี้มันก็คือเป็นการทดสอบ เท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะโอเคเนาะพี่น้องเนาะถ้าหากว่าทุกคนพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเฮาไปเริ่มพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะเริ่มจากการเว้าภาษาไทยก่อนเนาะพี่น้องเนาะสำหรับการเว้านี่ก็บอกก่อนเนาะว่าอ่าข้าพเจ้าก็เป็นคนที่ว่าอ่าเว้าภาษาไทยเกือบอ่าเกือบเป็นประจำเลยพี่น้องเนาะเพราะว่าอ่าในช่วงก่อนหน้านี้ก็ข้าพเจ้าก็มี ซ่องอีกซ่องหนึ่งที่ขับพเจ้าสางขึ้นมาโดยทีวาบ่ได้บ็อกบรรดาพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือเป็นซ่องสปอยนางซึ่งอยู่ในเนื้อเรื่องคั่นก็คือสิปปเอ้ยสิปิปปซั่นสิสปอยเป็นภาษาไทยทั้งหมดเนาะ่วน่าทำนองจังหวะไม่ยังนี่ฟังได้ฟังบ่ได้นี่อันนี้ข้าพเจ้ากับบฮูต้องรอดติดตามพร้อมๆกันเนะพี่น้องเนาะก็เดี๋ยวสิลององแบบเว้าในแบบในคลิปที่ข้าพเจ้าเคยเว้าแลเนาะพี่น้องเนาะ กะว้าวแล้วกัอัดไปพร้อมแล้วกัจังซิมาเปิดให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องฟังเนาะ,อะโอเคเริ่มเนอพี่น้องเนาะสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแก้ขัดชาแนลแล้ววันนี้เราจะมาต่อจากตอนที่แล้วและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า กสิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับการเว้าภาษาไทยการพากภาษาไทยเนาะแล้วก็เดี๋ยวเฮามาลองฟังเสียงมึงเนาะพี่น้องเนาะว่ามันสิเป็นเนาะใดอ่าสำเนียงมันสิถึกบลหรือว่าสิพิทบลหรือว่าเนาะใดก็ลองฟังมึงด้วยกันเนาะพี่น,อนะอน้องเนาะอ่าเนาะเนาะสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแก้ขัดชาแนล แล้ววันนี้เราจะมาต่อจากตอนที่แล้วและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าอ่ากะสิประมาณนี้นะพี่น้องนะสำหรับอ่าการเว้าภาษาไทยของข้าพเจ้ากะข้าพเจ้าเองกับวูฮู้อ่ามันอยู่ในระดับใดสิอ่า ได้มักชูนหรือว่าได้มักเก่ามักซิปเนาะถ้าหากว่ามีการให้คะแนนอันนี้กับผู้ชมนอกกะลองให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องลองคอมเมนต์เบิงนะ้งเนาะแล้วก็เนาะถ้าหากว่าผู้ใดอยากฟังอ่าคลิปเว้าภาษาไทยเต็มๆของข้าพเจ้านอกจาสามารถเข้าไปเบิ้งได้เนาะยูทีอ่าช่องตัวนี้เนาะอ่ามีคลิปของข้าพเจ้ายูเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะอ่าแก่คัด ชาแนวนะพี่น้องนะ่าเป็นช่องของข้าพเจ้าเองกัผู้ใดทีด่ว่ามักเบิ้งหนังการ์ตูนเนาะก็สามารถกดเข้าไปเบิ้งเขาไปฟังได้นะช่องนี้เป็นช่องของข้าพเจ้าเองนะพี <laughs> ่นงมาตอนวังก้อนนี่แหลนะเนาะตัวทําอิฐผ่านไปนะพี่น้องนาะเดี๋ยวเข้ามาอต่อกันทีตัวที่สองนาะก็คือเป็นการอ่านภาษาไทย ซึ่งเฮาสิอ่านอยู่ในโจอคอมพิวเตอร์เนี่ยแหลนะเนาะเฮาสิเปิด YouTube ขึ้นมาเลยมันขึ้นตัวได้ลเลยกะเฮากะสิอ่านตัวนั้นเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ้งพร้อมๆกันพี่น้องว่าม,มันสิอ่านถึกหรือว่าอ่านบ่ถึกเนาะอ่านี่ YouTube อ่านี่นะเนาะเฮาเข้ามาทําอิดพี่น้องเจอเลยเนาะอ่านี่เนาะเป็นตัวการ์ตูน ซ่งอยู่ในซื่อของเพิ่นเนาะเพิ่นเพิ่นเพิ่นเขียนว่ามาเป็นแขกที่บ้านของคุณแม็กและก็ต่อไปเนาะผจญภัยใต้ทะเลลึกการ์ตูนเด็กเบบี้บัสเนาะกับชิปประมาณนี้สำหรับซื่อของตัวนี้ทึกหรือพิษอันนี้ขพเจากขับโบกูเนาะพี่น้องเนาะและก็โตต่อไปอ่านี่ อ่าเอาเป็นเพลงเนาะพี่น้องเนาะนี่พอดีเพลงนี่กำลังดังเนี่ยนะี่เนาะก็ซื้อเพลงเนาะพี่น้องพิพิพตพันธนะ์เนาะอันนี้กับบุหัวอ่านถึกหรือว่าอ่านพิษกับอ่านมัว่วเป็นเนาะพี่นอนะ้องเนาะอ่าทักษะภาษาข้อมีสานี่อ่านได็ดสานี่เนาะพี่น้องเนาะและ้วก็ต่อไปข้อมืออ่านอยู่ประมาณหาคำเนาะ อ่าตัวได้ทึกใจชื่ออานตัวนั้นพี่เนาะอ่านี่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 เนาะอ่าตัวนี้เนาะอ้ายหน้ามันเปลี่ยนพี่เนาะเนาะนี่ตัวนี้อ่าโลมาไม่ใช่ปลาโมดเนาะอ่าเนาะตัวนี้มันอ่านอ่าคำว่าที่ว่าเพิ่นเขียนใส้อ่าตัวนี้นี่เนาะโลมาไม่ใช่ปลาโมด ลาโมดเนะาะกลต่อไปเนาะไปเรื่อยๆเนาะอ่านี่แล้วก็ปันนี่นะพี่น้องเนาะนี่มาเห็นตัวนี้เนาะพอดีเข้ากันมักค่อนข้างจะมักเบิ่งคลิปเพลนเนาะพี่น้องเนาะนี่อันนี้เนาะอ่าซื้อนี่เฉียบเฉียบพี่น้องแล้วก็ต่อมาเนาะลัตนา นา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 ขอพระทำโทษอย่างหนักเนะาะนี่แล้วก็ตัวสุดท้ายพี่นอ้องตัวนี้เป็นเพลงเนาะอ่านี่เนาะตัวนี้อ่านว่าเพลงสบายบายร้านกาแฟเนาะอ่าหาคำพี่น้องเนาะก็ ประมาณนี้เนาะสำหรับอ่าทักษะเรื่องการอ่านภาษาไทยของข้าพเจ้าพี่น้องกับวัวมีบอลใดที่ว่าอ่านผิดอ่านพลาดไปเนาะกะข้าพเจ้าเชื่อเหลือเกินเนาะว่าบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่ว่าเป็นอ่าคนไทยเป็นชาวไทยที่ว่าเขามาเบิ้งเนาะกันหน่าเจ้าหัว,วบอลเดทพิดบอลใดถือกะซอยกันคอมเมนต์บล็อกข้าพเจ้าได้เนาะพี่น้องเนาะกะโอเคพี่น้องบดทดสอบของเฮาผ่านไปสองอัน แล้วก็บัดต์นี่เป็นบททดสอบสุดท้ายเนาะพี่นอ้นองเข้ากันเด็กเกียมมาปะไว้แล้วเนาะนี่ตอนนี้เป็นเจีย๋ยก็คือเา้ิมาท,ทดสอบเขียนภาษาไทยเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ส่วนคำทีวาจะให้เลือกเขียนนี่ก็คือสิให่อทา,าง เมียเพิ่นเนาะผู้ที่ว่าเพิ่นกำลังถือกล่องท้ายยุปัจจุบันนี่แหละให้เพิ่นเป็นคนบอกว่าชิให้เขียนคำมนอย่างเดียวนะเริ่มจากคำทำอิดที่ให้เขียนคำว่าตักตัก้นชั้นฮะ<า>ส,ส่วนประกอบฮะ<า>ส่วนประกอบนะนะส,ส่วนประกอบนะพี่น้องเนาะส่วนประส่วนประกอบส่วนประกอบนะพี่นนะ้องเนาะอ่า ทำทำอิดนะส่วนฮายพทาง สว่วนประกอบโอเค นะคำทำอิทของเฮาอ่าผ่านไปพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปคำที่สองแล้วก็ไปคำที่สามเลยเนาะแล้วก็เฮาจึงมากวดบททัดท้ายพร้อมๆกันนะพี่น้องเนาะเนาะคำทำอิทผ่านไปพี่น้องคำที่สองที่สอง อะไรเป็นสามตัวซองคือสำหรับคำที่ว่าเฮ้าทิ่มาเขียนนะพี่น้องคือแบบเข้าบรได้นัดกันมาเนะว่าให้เขียนคำาน่นให้เขียนคำนี่คือเป็นคำที่ว่าทางเมียเพื่อนคิดขึ้นมาสดๆสดนนะทันห้อนเนาะคำทีสอง <c oughs> ขอบคุณ <c oughs> ขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะ ว้าสีคิดได้ยแต่ละคำพี่น้องอุ้ยขอบคุณอขอบคุณ,คณแล้วก็คำสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะคำนี้เอ่าเฮาเฮาเฮาชิบว่าถามเพิ่เนาะพี่น้องเนาะ คำพิดีดนพี่น้องเขากัเลยว่าชี้เขียนเองเลยใช่ก็คือคำว่าอะเมียงวะค่อยฮักเจ้าในภาษาลาวหรือว่าถ้าฮักเป็นภาษาไทยก็อาซีแมนอาฉันรักเธอนะพี่น้องเนาะถว่าอกฮาสตอนนี่าฮ่าฮนาฮีา่าฮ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 ่นฮ่า่าฮ่าะ่่าา คพื่อนไหมฉันอืมเล่าปร่อยพี่นอ้องเนะาะก็ตอนนี้เนะาะคำทั้งหมดสามคำที่ว่าเข้าเขียนก็นคือออกมาอยู่ในนี่เป็นเสี้ยวพอยเนาะ คำทำอิทคือเป็นคำที่ว่าเมียบอกเขียนเนาะก็คือ,อส่วนประกอบนะพี่นอนะ้องเนาะเนาะแล้วก็โตตอมาเนาะก็กกคือ,อขอบคุณเนาะพี่นอนะ้องเนาะเนาะและ้วก็คำสุดท้ายเนาะคำนี้นี่เป็นคำที่ว่าพี่น้องเนาะ ยักบอกเมียมาดนลเรพี่น้องเนะ <g ül üyor> ก็เลยว่าเขียนออกมาแล้วนะเป็นคำว่าอ่าข่หักเจ้าในภาษาล่าแล้วก็เป็นภาษาไทยก็คือฉันรักเธอนะพี่น้องนะอ่านี่นะทั้ง3คำพี่น้อง่นะก็ถือว่าจบไปเป็นเชียร์พอเนาะสำหรับบททดสอบของเฮาในมือน,นี้ กับบุหู nó, ่เนาะพี่น้องเนาะว่าสิ่งที่ข้าพเจ้าเฮ็ดไปนี่ม <travail> <wise> ันมีบอลได้ได้ที่ว่ามันพิษมีบอลได้ได้ที่ว่าเฮ็ดบุถืทึกขนาดเนาะกับแนวใดกับฟากบรรดาพ่อแม่พี่น้องนะำมดสุบู่สุคศที่ว่าเข้ามาเบิ้งคลิปคลิปนี่ซอยกันคอมเมนต์บอกซอยกันคอมเมนต์แนะนําข้าพเจ้าเนาะว่าอ่าวันนี้พิษวันนี้ทึกเพื่อที่ว่าข้าพเจ้าทีได้เฮียนหู้ไปในตัวเนาะเพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ข้าพเจ้าเฮ็ดมานี่ ข้าพเจ้าบ่าเคยเฮียนภาษาไทยนาไผเลยเนาะนอกจากเฮียนนําจอโทรทัศน์นับต่างแต่ตอนอยังน้อย,นอยจนใหญ่มากเ้วกะเละอ่านข่าวละหันละนีแลวกะเละเบิ่ง u t u b e เบิ่งในอ่าอินเทอร์เน็ตอ่ะเนาะตัวนั้นก็คือเป็นสิ่งที่ข้าพเจ้าสอบเฮียนหูมาการสหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนะาะบ่มีอย่างไรเพียงแต่มาทดสอบภาษาไทยของตัวเองว่าตัวเอง เก่งสำใดพี่น้องเนาะกะทุกคนกับคงจะได้กระจางแจงพร้อมๆกันลแล้วแลหละพี่น้องเนาะวาข้าพเจ้าเนี่ยเก่ำไดนะแล้วก็ย้ำอีกเติมเธอหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ห้ามดรามานะ่าเนาะเพราะว่าอยากโชว์ซื้อพี่น้องเนาะคนหฮาเวลาได้ลายภาษามันกับเป็นเหลืองที่วน,นายกยนะ่องเนาะถ้าหากว่าอ่า เฮาสาม,มารถเทียนหูภาษาอื่นๆใดน,นนะเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเราพบกันไหมในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสปาปดี